ตำน้ำพริกกะปิจ้า ยายยอใส่ไปเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พริกประมาณ 10 กว่าเม็ดพี่น้อง เอาเผ็ดๆ จักหน่อย น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ กะปิ เอาลงไปเบิดแล้วค่ะ โขลกเข้ากันก่อนเนาะ จึงสิปรุงเครื่องเนาะจ้ะ จึงสิมาใส่มะนาว ใส่น้ำปลาจักหน่อย เฮ็ดเผ็ดจักหน่อยพี่น้อง มันจั่งแซ่บ พริกกะปิปลาทูทอดค่ะมื้อนี้ แล้วก็ลวกผัก ลวกมะแข้ง <laughs> หรือมะเขือพวงบ้านเราแหละจ้ะ คนไทยก็เอิ้นมะเขือพวงเนาะ บ้านเราก็เอิ้นมะเขือแข้ง มะแข้ง นี่ก็มีกระเทียม มีพริกค่ะ มีน้ำตาล มีกะปิ ตำน้ำพริกกะปิจ้า มื้อนี้จ้า แล้วก็ใส่ อันบางคนเพิ่นก็สิใส่น้ำร้อนเด้อพี่น้อง แต่ว่ายายบ่ใส่น้ำร้อนดอก ใส่ปลาจักหน่อย แล้วก็ใส่มะนาวแค่นั้นแหละค่ะ เครื่องปรุงแต่ละคนนี่บ่คือกันเนาะ <coughs> พอดีมีปลาทูอันอยู่ในช่องฟรีซ เลยเอามาเฮ็ดกิน แช่ไว้โดนแล้วพี่น้อง ช่องฟรีซนี่ก็เก็บอาหารการกินได้ดีเนาะค่ะ เราจะบีบมะนาวก่อน บีบมะนาวลงไปจ้า เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็เติมเอาเลย ยายสิมักแบบรสแบบสามรสอะ เปรี้ยวจักหน้อยแล้วก็เผ็ด จั่งแซ่บพี่น้อง นี่ค่ะ น้ำพริกกะปิเฮา ใส่น้ำตาลใส่หยังลงไปแล้ว ซิมกันเด้อ เป็นไงรสชาติได้บ่ หวานจักหน่อยนะ หวานอย่างเดียว เปรี้ยวหน่อยก็พี่น้อง บ่เปรี้ยวปานใด ต้องเปรี้ยวจั่งแซ่บอันนี้ มักเปรี้ยว มักเปรี้ยวจักหน่อยนึง บ่ค่อยเค็ม ชิมก่อน โอเค จะมาตักใส่ถ้วยมันจ้า โอ้ นี่มันเค็มบ่ล่ะพี่น้อง หน่อย ใส่มะเขือพวงไว้แล้วค่ะ มะเขือพวงบ่โขลก เดี๋ยวครกสิเอาไปใส่ข้าวพี่น้อง คลุกข้าว <laughs> จั่งแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เอาจ้ะ พร้อมค่ะ น้ำพริกกะปิเรา ปลาทูทอดเรียบร้อยแล้ว